เคยสงสัยกันไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคลังเก็บโลหะมีค่าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จู่ๆก็เริ่มจะว่างเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกความเชื่อมโยงที่คาดไม่ถึง ระหว่างวิกฤตแร่เงินในจีน กับแรงสั่นสะเทือนที่ส่งไปไกลถึงโลกของคริปโตเลย เปิดมาด้วยตัวเลขนี้ก่อนเลย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขการลดลงแบบฮวบฮาบของปริมาณเงินสำรองในคลังเซี่ยงไฮ้ถ้าเรานับจากจุดที่พีคสุดๆในปี สองพันยี่สิบ นะ โอ้โห หายไปเยอะมากจริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เอ๊ะ แล้วการที่แร่เงินเนี่ยเซี่ยงไฮ้มันขาดแคลนเนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรกับอนาคตของเงินดิจิทัลได้ยังไง นี่แหละคือปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดต้นเรื่องกันก่อนเลย ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Shanghai Silver Squeeze หรือก็คือการที่supply แร่เงินในเซี่ยงไฮ้มันถูกบีบจนตึงสุดๆ คือข้อมูลล่าสุดนี่มันชัดมากเลยนะว่าปริมาณแร่เงินคงคลังในเซี่ยงไฮ้เนี่ยดิ่งลงไปเหลือแค่ เจ็ดร้อยสิบห้า ตันเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบหลายปีเลยนะ ต่ำสุดนับตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันสิบหก โน่นเลย นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลดลงธรรมดา แต่มันเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลย ให้เห็นภาพชัดๆนะ ลองดูเทียบกันตรงนี้เลย จากที่เคยมีเก็บไว้เป็นคลังมหึมาในช่วงพีคตอนโรคระบาดปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ เจ็ดร้อยสิบห้า ตัน คือมันหายไปถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่าทั้งรุนแรงและรวดเร็วจริง ๆ พอ supply มันหายไปขนาดนี้ แน่นอนว่ามันต้องสร้างแรงกระเพื่อมลูกแรกขึ้นมาทันที นั่นก็คือราคาของโลหะมีค่าต่างๆ มันพุ่งพรวดขึ้นมา ซึ่งก็เป็นอะไรที่พอจะคาดเดาได้อยู่แล้ว ผลกระทบในตลาดนี่คือมาแบบทันทีทันใดเลย ราคาของทั้งทองคำแล้วก็เงินในจีนเนี่ยพุ่งทะยานเลย ถามว่าทำไม ก็เพราะของในมือมันมีน้อยลงไง supply มันตึงตัวมาก มันก็เลยดันให้ราคาเงินเนี่ยพุ่งไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ สามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็ไม่ใช่แค่เงินนะ ทองคำเองก็เริ่มเห็นสัญญาณว่าของในคลังกำลังร่อยหรอลงเหมือนกัน และจากตรงนี้ล่ะที่เรื่องราวมันเริ่มข้ามฝั่งจากตลาดดั้งเดิม ไปสู่โลกดิจิทัล กลายเป็นแรงกระเพื่อมลูกที่ สอง ที่บิตคอยน์เริ่มขยับตัวตาม เหมือนเป็นสินทรัพย์คู่ขนานกันเลย มีคำพูดหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากเลย เขาบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยมันก็คือทองคำในโลกดิจิทัล เพราะอะไรนะหรอก็เพราะเวลาที่นักลงทุนเริ่มมองหาที่หลบภัยทางการเงิน จากเดิมที่เคยวิ่งไปหาทองคำ ตอนนี้พวกเขามีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์นี่แหละจุดเชื่อมโยงมันอยู่ตรงนี้ เรื่องนี้มันมีประวัติศาสตร์ของมันอยู่นะ ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น ถ้าเราไปดูข้อมูลย้อนหลังในตารางนี้จะเห็นเลยว่า พอราคาทองวิ่งทีไรบิตคอยน์ก็มักจะมีเงินไหลเข้ามาด้วยตลอด สินทรัพย์ทั้งสองตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันเงินเฟ้อเหมือนกันเลย ในช่วงที่ตลาดผันผวนมากๆ เนี่ย ค่าความสัมพันธ์ของสองตัวนี้เคยพุ่งไปถึง ศูนย์จุดห้า เลยนะ ซึ่งก็แปลว่าราคามันมักจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง แล้วคลื่นลูกนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่บิตคอยน์นะ แต่มันยังซัดต่อไปอีก แผ่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ทั่วทั้งระบบนิเวศของคริปโต แล้วก็ลามไปถึงตลาดหุ้นดั้งเดิมด้วย ลองดูภาพนี้สิจะเห็นเลยว่าแรงกระเพื่อมนี้มันกระจายไปทั่วตลาดคริปโตที่มีมูลค่ากว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์เลยนะ แน่นอนว่าบิตคอยน์เป็นส่วนใหญ่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ตกไปอยู่กับพวก altcoins ใหญ่ๆ อย่าง Ethereum Solana แล้วก็ Chainlink มันแสดงให้เห็นว่าพอพี่ใหญ่อย่างบิตคอยน์ขยับตัวทีหนึ่งทั้งตลาดก็พร้อมจะขยับตามไปด้วย ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าผลกระทบมันลามไปถึงตลาดหุ้นด้วยแต่เป็นในทางตรงกันข้ามเลย ปกติแล้วเนี่ย พอราคาสินค้าโภคภัณฑ์อย่างโลหะมันพุ่งสูงขึ้น มันจะทำให้คนกังวลเรื่องเงินเฟ้อใช่ไหมตลาดหุ้นอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เลยมักจะปรับตัวลง และในจังหวะแบบนี้เองที่คริปโตกลายเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากๆสำหรับการกระจายความเสี่ยงออกจากหุ้น โอเค พอเห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว ทีนี้มาดูในมุมของคนเทรดกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเจอสถานการณ์ที่ผันผวนแบบนี้จะรับมือกันยังไง ในตลาดที่เหวี่ยงไปมาแบบนี้บอกเลยว่าการบริหารความเสี่ยงนี่คือหัวใจเลย อย่างแรกเลยคือต้องใช้ stop loss หรือก็คือตั้งจุดขายตัดขาดทุนเอาไว้กันเจ็บหนัก อย่างที่ สอง ก็คือการโยกเงินไปพักไว้ใน stable coins บ้าง เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงที่ตลาดยังไม่นิ่ง และสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ต้องคอยจับตาดูอัตราส่วนสำคัญต่างๆ ในตลาดอย่างใกล้ชิด อ่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงอัตราส่วนสำคัญใช่ไหม หนึ่งในนั้นที่ต้องรู้จักเลยก็คือ Gold to Silver Ratio มันเป็นตัวชี้วัดง่ายๆ ที่เอาไว้ดูว่า ตอนนี้ทองคำกับเงิน อะไรถูกอะไรแพงกว่ากัน ถ้าเกิดว่าอัตราส่วนนี้มันบีบตัวแคบลงมากๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าตลาดอาจจะกำลังอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไป และอาจจะมีการปรับฐานตามมาได้ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยว่า ในวันที่สินทรัพย์ที่จับต้องได้ในโลกแห่งความเป็นจริงมันกำลังลดน้อยลงไปเรื่อย ๆ หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ความมั่งคั่งของทั้งโลกกำลังจะไหลไปสู่ห้องนิรภัยดิจิทัลกันแน่ เป็นภาพอนาคตที่น่าติดตามจริง ๆ